หากคุณเป็นคนหนึ่งที่พูดไม่รู้เรื่อง ไม่ว่าจะเป็น introvert ที่พูดสิ่งที่คิดไม่ได้ หรือ extrovert ที่พูดเยอะแต่คนรู้สึกว่าสรุปไม่ได้ มาพบกับอาจารย์ต้องตาจาก BetterPitch นะคะ เราจะสอนให้ทุกคนสรุปคำพูดให้เป็นภาพ และที่สำคัญมีแถม template ค่ะ โดย based on หนังสือสองเล่มนี้ไม่ว่าจะเป็นพูดด้วยภาพหนึ่งที่สอนให้ทุกคนคิดเป็นภาพ และพูดด้วยภาพ สอง ที่ให้ resource เพื่อสอนให้ทุกคนทำสไลด์ให้เป็นภาพ และเรายังมีโบนัสเพิ่มเติมนะคะ tools ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Power บี ไอ Tableau Excel หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็น tool ทันสมัยที่ทำให้ทุกคนสามารถพูดย่อยเป็นภาพ สามารถทำ Data Storytelling and Data Visualization ได้ค่ะ